ดันดันดัน
พบกับพวกเรา
อีกแล้ว
อี พีสาม ครับ อากาศอบอุ่น ผมอยากอยู่ตรงนี้นานๆครับ ไม่มีอะไรหรอก
เฮียเฟส
ไอ้น้องมึงทำไมอ่ะ
พุทพุทวนโก เพราะนั้นออกรักษาระยะห่างให้ดี
เป็นซีนแบบเข้าคู่กันครั้งแรกที่แบบหวานๆกันนิดนึง ให้ทุกคนได้แบบชุ่มชื้นหัวใจ
ขยับได้แล้ว ถ้าจัดทางให้เรียบร้อย
เฮ้ย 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 ยอมกูได้ยัง ฮะ ไปดิ
เป็นไงแข็งแรง
อะไรครับเนี่ยโอ้เรียกว่าเป็นท่าเตะที่สบายมากเลยครับเหมือนว่า
สบาย
Up and down up and down เตะ
ตอนนี้ก็เป็นคดีแรกนะครับของของพวกเราเลย คดี ถูกข่มขืน ว่าเรื่องคดีจะเป็นยังไงก็โหดมากอ่ะเดี๋ยวต้องรอต้องรอฟังครับ
เดือดมากครับ มันเป็นคดีที่ซับซ้อนมาก คนร้ายเก่งมากๆเลยครับ
ใช่ครับ ซึ่งคนร้ายคือผมเอง ว่าผมเป็นโจรที่จะปล้นใจเธอ
ไอหมอนข้างไอหมอนข้าง
จับตัวได้ครับ
หมอนข้างอยู่ไหนหมอนข้างอยู่นี่
คำสั่งของผู้บังคับบัญชา ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดจำคำพูดของทุกคนได้อยู่แล้ว
ทีมของเรามีหัวหน้าทีมเป็นผู้หญิงผู้ชายครับ พอดีเมื่อเช้าตอนผมมารายงานตัว เจอทีมหน่วยที่สาม มีหัวหน้าทีมเป็นผู้หญิง
ข้อที่สอง
สนุกได้
ว่าด้วยเรื่องลายกล้องนะ
ทางกันก่อนนะอย่าเพิ่งรีบเรียนเรามาทั้งหมดแล้วไปคนนู้นภาคเลยเนาะ
อาชีวะวัยศูนย์นะทุกคนจำเอาไว้ให้ดี ว่าที่นี่คือสนามจริง ไม่ใช่แค่สนามฝึก
ชอบคอเขาเยอะมันโดน
พี่เกม แล้วก็ถูกตัดอวัยวะเพศครับ
โดยกำหนดระยะเวลา ของคนยินดีฆ่าข่มขืน คดีที่สอง ผู้ตายชื่อโอ
หนาวมากเลยครับมันอยู่ในถังน้ำแข็งเลย ซีเรียสมากเลยตอนนี้เป็นซีนที่ คดีแรกของพวกเรา โอ้โหคดีแรกก็เดือดมาก
จัดไปเลยพี่
โอ้ยพี่อ่ะไหนผมไปส่งไอ้ทาน
พูดจัดสิ
หาเยอะมากใครชอบ
ดูท่าเราสองคนเนี่ยจะสนิทกันมากเลยนะ
แน่แน่ปึ๊บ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 ระวัง
วันนี้บอกมาออกออกตรวจคนไข้นิดนึงครับพอดีคนไข้เนี่ยไปทานแอลกอฮอล์มาแล้วอาจจะเกิดอาการเมาค้างก็เลยซื้อข้าวต้มร้อนๆมาฝากเขานะครับ
จำไม่ได้ว่ากลับมาได้ยังไง
เพื่อนคนที่คอยดูแลทานเมื่อคืนนี้เขาเป็นใคร
ไม่ได้พี่หมอนี่ตกเครื่องแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับพี่ครับ
ห้าทุ่มครึ่งแล้วยังไม่กลับบ้าน
ฮะ
มีกับคุณย่าไปเต้นอยู่
พาคุณย่าไปเต้น
เอาคุณย่าไปเต้นอยู่
เหมือนกับวันนั้นตอนที่เราอยู่ใต้น้ำแล้วเราเห็น
คิวเปิดไฟ
พี่พญา ดูสิคุณย่าล่ำมากดูสิ
มาตั้งแต่เก้าโมงแล้วเป็นบ้านพญาบ้านพญาเป็นครอบครัวใหญ่เพราะฉะนั้นตัวละครมันเยอะมันไม่หนักเหมือนบ้านใครบ้านไอธาน บ้านไอธานมันอยู่คอนโดแล้วโห พญาก็รับเต็มไปวันนี้เหนื่อยมากพี่บิลลี่เหนื่อยมาก
กลัวน้ำแล้วก็ก็เลย มีประสบการณ์ไม่ดีก็เลย
ลืมตามองหน้าเขาเบ้บมองอยู่ ตอนอ่าเบ้บเบ้บตอนนิ่งๆนะ
ตอนยิ้มครับ
ไม่ชัวร์อ่าอย่างงี้ก็จะเริ่มง่วง พอมันเริ่มง่วงแล้วก็อ่า ลงมา
พักหกเทคหนึ่ง
action อ่า เริ่มง่วงเลย พลิกไปกอด
วันนี้หนักหน่วงมากเป็นวันของพญาจริงๆครับรู้สึกว่าวันนี้คือ
บ้างนี่นะ
แต่วันนี้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ ทุกคนเก่งมาก
หายไปไหนวะเนี่ย
เล่นเป็นใหญ่ครับใหญ่ตอนเด็ก
ชื่อก้อนหินครับชื่อจริงชื่อราชันมัดศรีครับเล่นเป็นทานครับ
ชื่อเป่าครับอ๋อเล่นเป็นพญาครับ
ไม่เป็นไร คุณยาย พ่อขอได้ผมไปช่วยเหลือคนที่ลำบากนะครับ ที่ที่เขาขายทำบุญ เพื่อที่หลวงพ่อเนี่ยเอาไว้ทำบุญ
ไกลไปโอ้โหเลือกเลย
อย่าเพิ่งไปครับ
อ่ารับบทเป็นแซนค่ะ เป็นซีนแรกที่ได้เข้านะคะทุกคน ก็คือมาพร้อมฝนเลย
นมัสการครับหลวงพ่อ
คือนี่ภาพกับตะเกียบ
โอเคดีเลยครับ
จะเอาใช่ปะ
ชอบไหมจ๊ะ
เดีย
แค่คิดก็ฟินแล้วที่รัก ใช่ค่ะ
ที่พูดมันยังมีแต่ของโปรด
ข้างหลังเนาะโอเคที่ที่อะไรน้ำเงินน้ำทองมาทองร่วง
มีคนมานอนอยู่
เอ้าไอ้ธาร มาอยู่นี่ได้ไงเนี่ย
ไปไปไปเข้าไปเลย
เอาอีกที
กล้ามเขากินขนมใหญ่เลยอ่ะ
ต้องกินในหน้าที่ไม่ผิดครับ
กินยังไงก็ไม่ผิด
หวานเจี๊ยบ
มาอะไรวะเนี่ย ใหญ่ไม่กล้าโอ้ย คนหล่อผู้คนสวยด้วยวะ
ไม่น่าช่วยมึงไว้เลย ได้ต้องมาเจอกันอีก
เอออย่างนั้น หันหน้าหากล้องเลยวะ อ่าครับมากว้างเลย
กระดาษแข็งต่อกำลังดีกำลังดี กดจะไปให้ ชาติมา จับขวาแล้ว ดึงสูงดึงสูงครับได้เราช่วยน้องช่วยน้องช่วย
กลัวกลัวความมืดค่ะ
พาไปเที่ยวที่อื่นต่อ
ด้วย
ไม่อยู่บ้านยาย
ที่ต่อหน้าคุณยายแบบเนี้ยกล้าขนาดนี้เลยเหรอ
จะลุกไป จับปึ๊บ
ไปซ้ายอีกหน่อยนึงนะ
เนี่ยที่ฝรั่งเศส เขาใช้วิธีนี้ครับ เช้าวันนี้เวลา แปดโมง กับค่ำคืนที่ฝนตก อากาศก็เย็นๆ น้องทานทำไม ลงน้ำเลย
พอเข้าฉากที่ขึ้นมา
สามสองหนึ่งไป
ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับกับ อี พี สาม
ครับ
ขอบคุณครับพี่นุ
ยังไม่คัดครับเป็นที่เรียบร้อยครับจบไปแล้วนะครับกับ Behind The Scene อี พี สาม นะครับ เฮ้ยพูดได้พูดได้มัน Behind โอเค โอเคจอดเลย เวลาประมาณสี่ทุ่มเราก็อืมเป็นประมาณนี้แหละครับเบอร์เบอร์ไม่ช็อตแล้วโอเค
ฝากติดตาม อี พี สามด้วยครับ
ครับ
เดินหน้าสู่ อี พี สี่ แล้วนะครับเรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับกับคดีสืบสวนต่างๆนะครับ
ครับผม
เข้มข้นมากๆรวมถึงความรักระหว่างธารกับพญาที่โคตรจะแบบ ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับผม
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายอุ้ยอุ้ย ไม่มีอะไร
พวกเราก็ขอฝากเรื่องลางสังหรณ์กันเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย